ชื่อนายธีรเดช สุขสมบูรณ์นะครับ ชื่อเล่นชื่ออ้นนะครับ มาจากคณะวิทยาการจัดการนะครับ เอกการจัดการปี 2ครับ ก็วันนี้ครับมาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ หรือผู้นำกองเชียร์นะครับ ของลีดปตกนะครับ ก็ คอนเซปต์ได้เราของเราได้คอนเซปต์เทิดพระเกียรตินะครับ ตอนนี้ก็ ซ้อมกันอยู่นะครับ แต่ความพร้อมตอนนี้ก็ประมาณ 75% นะครับ เพราะว่ายังมีการขับล้อการเปลี่ยน prop อะไรต่างๆนะครับ ยังไม่พร้อมนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราต้องปรับอีกนิดหน่อยครับ
ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน เสด็จ คนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มผ้าบริบาล สุขสราญในความร่มเย็น